นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เลือกเครื่องยนต์มือสองจากเชียงกง ไม่ให้โดนย้อมแมว ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าพฤติกรรมผู้บริโภคในบ้านเรา เมื่อซื้อรถยนต์มาครอบครองส่วนใหญ่จะใช้งานแบบยาวๆเป็นสิบปี ไม่เหมือนในต่างประเทศ เช่นประเทศญี่ปุ่น ที่เขาใช้รถยนต์กันประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วเปลี่ยนใหม่เลย หรือไม่ก็ชนมา แล้วขายซากทิ้ง นั่นทำให้รถยนต์เหล่านี้ไปรวมกันอยู่ในสถานที่ทิ้ง และเขาก็ทำการแยกอะไหล่ที่ยังใช้งานได้ ส่งออกมาขายทั้งพวกเครื่องยนต์และอุปกรณ์ต่างๆ แน่นอนเมืองไทยก็จุดหมายหลักที่ทางญี่ปุ่นเขาส่งอะไหล่และอุปกรณ์ เครื่องยนต์มือสองพวกนี้มา มีทั้งพ่อค้าชาวไทยไปประมูลมาขาย หรือไม่ก็ตัดของมาขายบ้าง ขายกันมากมายหลายล้าน จนกลายเป็นตลาดอะไหล่ยนต์มือสองขนาดใหญ่ที่เรารู้จักใน ชื่อเชียงกง แน่นอนในเมืองไทยเราใช้รถยนต์กันทีเป็นสิบปี เครื่องยนต์และอะไหล่ต่างๆ ย่อมมีการเสียหายและพังเป็นธรรมดา จะไปซื้อรถคันใหม่ก็แพงเหลือเกิน เครื่องยนต์มือสองดูจะเป็นทางเลือกที่ถูกและประหยัดที่สุด อันนี้คือประเด็นหลัก แต่มีอยู่ยุคนึงที่วัยรุ่นจะทำการอัปเกรด รถยนต์ให้มีสมรรถนะที่ดีขึ้น แรงขึ้น เชียงกงก็เป็นแหล่งช็อปของผู้รักในการ modify แน่นอนของที่อยู่ในเชียงกงเป็นของที่ผ่านการใช้งานมาแล้วทั้งหมดอาจจะเป็นมือสอง มือสาม หรือมือสี่ สภาพดีมั่งไม่ดีมั่ง ผสมกันอยู่มากมาย อย่างที่เขาว่ากันว่า ตาดีได้ตาร้ายเสีย แล้วเมื่อเราอยากจะซื้อเครื่องยนต์มือสอง จะมีวิธีดูอย่างไรไม่ให้โดนย้อมแมว เดี๋ยววันนี้ Car of Know จะพาไปรับชมกันครับ มาสู่กันที่อันดับแรกเลยนะครับ เปิดดูฝาเติมน้ำมันเครื่อง เพื่อดูคราบน้ำมันเครื่องใต้ฝาวาล์วถ้าทางร้านยอมให้เปิดฝาวาล์วยิ่งดี แต่ทางร้านมักไม่ยอมเสียเวลา ควรหาไฟฉายกระบอกเล็กๆไปส่องดู ถ้าเครื่องยนต์ผ่านการใช้งานมาน้อยคราบน้ำมันที่เกาะอยู่จะน้อยและมีสีอ่อน เครื่องยนต์ที่มีคราบเหลืองหรือน้ำตาลอ่อน จะผ่านการใช้งานมากปานกลางประมาณ สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตร ถ้าเครื่องยนต์มีเขม่าหรือตะกรันสีดำก็มองข้ามไปได้เลย ถ้าพบเครื่องยนต์ที่มีชิ้นส่วนภายในมีคราบน้อยมาก แสดงว่าเครื่องยนต์ตัวนั้นผ่านการใช้งานมาน้อย หรือถอดจากกรณีที่เกิดจากอุบัติเหตุ เครื่องยนต์ที่พบส่วนใหญ่จะมีคราบสีเหลืองอ่อนๆ ซึ่งยังน่าสนใจอยู่ เพราะยังเหลืออายุการใช้งานอยู่เกินครึ่ง การสอดส่องดูคราบน้ำมันเครื่องใต้ฝาวาล์วจะได้ผลก็ต่อเมื่อสายตาคุณสามารถสอดส่องเข้าไปให้ลึกที่สุด โดยมีข้อควรระวังก็คือ เครื่องยนต์ที่ทางร้านล้างบริเวณช่องเติมน้ำมันเครื่องหลอกตาไว้ จึงควรสอดส่องเข้าไปลึกที่สุด ถ้าเป็นไปได้ ให้เปิดฝาวาล์วดูจะแน่นอนที่สุด ถ้าไม่ชำนาญพอว่างๆ ลองเปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์รถตัวเอง และประเมินกับอายุการใช้งานที่ผ่านมาไว้สำหรับเปรียบเทียบต่อเลือกซื้อ ท่อทางเดินน้ำมัน ท่อทางเดินน้ำระบบระบายความร้อนไม่ควรมีคราบสนิมหรือรอยผุกร่อน สังเกตน็อตทุกจุดทุกตัว ไม่ควรมีร่องรอยการถอด เพราะอาจแสดงว่าเครื่องยนต์ตัวนั้นถูกย้อมแมวกันในเมืองไทย ร่องพูเลสายพาน สายพานจะหมุนบนร่องพูเลตลอดการทำงาน ถ้าร่องสายพานบนพูเลสึกหรอมาก แสดงว่าเครื่องยนต์ตัวนั้นผ่านการใช้งานมามากแล้ว ท่อไอเสีย ดูให้แน่ชัดและใช้นิ้วแตะดูเขม่าลึกๆ ว่ามีลักษณะอย่างไร ถ้าเป็นเขม่าเปียกปนกับน้ำมันเครื่อง แสดงว่าเครื่องยนต์ตัวนั้นมีน้ำมัน เครื่องเล็ดลอดเข้าห้องเผาไหม้ได้ หรือเครื่องหลวม แล้วนั่นเอง เครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ควรมีเขม่าสีเทาเข้ม และแห้งสนิทจริงๆ ถ้าเป็นเขม่าสีดำแห้ง แสดงว่าเครื่องยนต์นั้นปรับอัตราส่วนผสมไอดีไว้ไม่ถูกต้อง ต้องเหนื่อยในการซ่อมหรือปรับกันอีก จุดนี้อย่ามองข้ามเป็นอันขาด เพราะเขม่าในไอเสียจะเป็นตัวบอกสภาพของเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี ควรติดเครื่องยนต์ดูเขม่าซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ เฟืองฟลายวีลไม่ควรมีร่องรอยสึกหรอบิ่นหรือบิ่นมาก รอยบิ่นนั้นหมายถึงจำนวนครั้งที่เครื่องยนต์ถูกสตาร์ท หวีคลัตช์ กรณีที่เครื่องยนต์ไม่ได้ประกบกับเกียร์ ให้ดูสภาพภายนอกของหวีคลัตช์และจุดที่ลูกปืนคลัตช์กดภายในสุดโดยรอบ ไม่ควรมีการสึกหรอมากจนเป็นร่อง ผ้าคลัตช์ ถ้ามีโอกาสถอดดูผ้าคลัตช์หน้าสัมผัสที่ปลายวีลและหวีคลัตช์ควรเรียบสม่ำเสมอ ลิ้นปีกผีเสื้อ ในชุดคาร์บูเรเตอร์ หรือชุดหัวฉีด ไม่ควรมีเขม่าเกาะมาก ข้อควรระวังก็คือ จุดนี้ทางร้านอาจมีการล้างเอาไว้แล้ว สายหัวเทียนไม่ควรแข็งกระด้างหรือแห้งกรอบ เช่นเดียวกับสายไฟต่างๆ ฝาจานจ่าย ไม่ควรมีตะกรันด้านในมากนัก ท่อส่งน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าผ่านการใช้งานมามากจะแข็งกรอบ ซีลข้อเหวี่ยงกันน้ำมันเครื่องด้านหน้าและด้านหลัง ต้องไม่รั่วซึม ข้อควรระวังในการตรวจสอบจุดนี้คือ ทางร้านอาจล้างไว้แล้ว สายพานรับแคม ชาร์ป ถ้าเปลี่ยนเครื่องยนต์ โอ เอช ซี หรือ ดี โอ เอช ซี ที่ใช้สายพาน timing สภาพของสายพาน timing นี้มักจะเป็นสภาพของสายพานเส้นแรกเป็นส่วนใหญ่ ติดเครื่องฟังเสียงการทำงาน การติดเครื่องควรให้ทางร้านใช้น้ำประปา ต่อเข้าไปหล่อเย็นตามระบบหล่อเย็น ซึ่งการใช้น้ำมันหล่อเย็นในการติดเครื่อง จะทำให้ติดเครื่องได้นานโดยไม่เสียหาย การจัดหาเสียงผิดปกตินั้นค่อนข้างยาก เพราะเครื่องยนต์ไม่ได้ต่อท่อไอเสียและระบบเก็บเสียง เสียงต่อไอเสียจะดังจนกลบเสียงต่างๆหมด เครื่องยนต์หัวฉีดควรเลือกซื้อในร้านที่สามารถติดต่อร้านดินสายไฟชุดหัวฉีดให้ได้ อาจจะเหมารวมในราคาไปเลยก็ได้ โดยการสตาร์ทเครื่องยนต์หัวฉีดได้ที่ร้าน มีข้อดีคือ สามารถดูอาการของเครื่องยนต์ได้ อีกทั้งยังหมายถึงความครบครันของอุปกรณ์ต่างๆอีกด้วย การรับประกันคุณภาพ ร้านค้าส่วนใหญ่จะรับประกันในระยะ เจ็ด วัน ถ้าเครื่องมีปัญหาสามารถนำมาเปลี่ยนได้ฟรี ประเด็นนี้สำคัญที่สุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเลือกเครื่องยนต์มือสองเชียงกงไม่ให้โดนย้อมแมว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ